ทีนี้พอเรามาเป็นนักข่าวเนี่ยมีเงินเดือนแล้วเนี่ยชีวิตส่วนตัวนอกจากอ่านหนังสือ ก็คือ อาชีพเดียวกันพวกสายบันเทิงส่วนใหญ่จะ ก็นี่แหละ
เย็นๆเอาละ
อ่า
เริ่มเริ่มรวมกลุ่ม
เพิ่งมามียุคหลังนี่อาจจะมีบางคนสายควัน พวกเขียวเนี่ย
<laughs>
ใช่ไหมเคยวางแผนจะเขียนนิยายใช่ไหมทีนี้เรามั่นใจว่าเราเล่าเรื่องเป็นไงแล้ววันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าไอ้ดูคนอื่นเขามาเยอะแล้วทำไมกูไม่เล่าเองมั่งก็แค่นั้นเองหนึ่งในเหตุผลที่ผมเป็นผู้กำกับหนังและอยากทำหนังเพราะผมถูกดูถูกโดยผู้กำกับหนังรุ่นพี่
อืม
เขาพูดประโยคนี้ต่อหน้าผมว่ามึงอะดีแต่เอางานคนอื่นมาพูดแน่จริงมึงลองมาทำเองบ้างสิ
อืม
ผมก็ให้งาน
พอเป็นนักเขียนแล้วมาทำหนังมาเป็นผู้กำกับงานเขียนยังทำต่ออีกไหมครับ
จริงๆแล้วตอนนี้งานเขียนหนึ่งผมเป็นคนไม่ชอบเขียนอินเทอร์เน็ตออนไลน์เพจอะไรเพราะว่า ผมมีความรู้สึกว่าผมยังเป็นพวกเขาเรียกคนโบราณโอ s สกูลมันต้องเขียน พิมพ์บนกระดาษเปื้อนหมึกแล้วสื่อสิ่งพิมพ์มันมันหมดแล้วมันหมดยุคแล้วเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีพื้นที่ให้เขียนอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้เหมือนกึ่งกึ่งเกษียณตัวเองแล้วเพราะว่าลูกๆจบมหาลัยมีงานทำหมดแล้วก็เลิกหมดแล้ว
อืม
ที่เขียนทุกวันนี้เขียนเอามันใน Facebook เรื่องสั้นก็ไม่ได้เขียนแล้วเรื่องสั้นในเลิกมานานแล้ว
อืม
นิยายเขียนไว้เรื่องหนึ่ง ไม่จบเขาเรียกบทแรงบันดาลใจแล้วมั้งแต่บทหนังยังเขียนอยู่มี นึกอะไรออกอยากอยากเขียนเป็นทรีทเมนต์เป็นบทหนังคร่าวๆก็เขียนเขียนไว้ทิ้งๆไว้ยังมี
อืม
มีบทหนังที่เขียนเสร็จแล้วตอนนี้อยู่สองเรื่องสองเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่จะไม่เขียนเองจะให้รุ่นใหม่เขาเขียนแต่ว่า
อืม
จะกำกับเองแต่ว่าทั้งหมดก็ยังไม่
อืม
ในทุนยังไม่ได้ say yes say no ก็เราก็เลิกนั่นแหละคือ
อืมอืม
ทุกวันนี้เขียนใน Facebook เขียนวิจารณ์หนังเรื่องที่ชอบ
อ่า
บางเรื่องก็ ดูแล้วหงุดหงิดอย่างล่าสุดที่เขียนค่อนข้างยาวก็คือ Hunger แต่ว่าเราเขียนในมุมที่เราเคยทำมาหมดแล้วไงแล้วไอ้คงเดชมันก็รุ่นน้องรู้จักมักจีกันด้วยแต่ว่า
อืม
ถามว่ามันลึกๆมันคงโกรธมันคงโกรธแหละเพราะเขียนแรงอยู่
ติดตามได้ทางไหนครับ
ผมมี Facebook ส่วนตัวผมไม่ได้เปิดเป็นเว็บเพจเว็บเพจเลย
การเขียนก็คือเฟซบุ๊ก อ่าครับ
ผมอยากเขียนผมก็เขียนใน Facebook ผมแหละ
อืมอืมครับ ก็คือการเข้าไปอยู่ในกองเซ็นเซอร์อันนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
คือ กฎหมายเซ็นเซอร์เนี่ยมันมาจากพรบภาพยนตร์ที่แก้ไขจากของเดิมเมื่อ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ผมมีส่วนในการแก้กฎหมายเซ็นเซอร์แต่ตอนนั้นเป้าหมายเราก็คือเราไม่ต้องการให้มีการเซ็นเซอร์เลย
อืม
แต่ในที่สุด ผลของกฎหมายมันออกมามันยังมีระบบเซ็นเซอร์เมื่อก่อนงานเซ็นเซอร์มันอยู่ในมือตำรวจซึ่งมันมีเหตุผลที่ ทำให้วงการหนังไทยมันไม่ไปถึงไหนเพราะว่ามันมีเรื่องคอร์รัปชัน
อืม
การอนุญาตให้ฉายมันมีการติดสินบนใต้โต๊ะทีนี้พอแก้พรบเสร็จเนี่ย
ครับ
กฎหมายเซ็นเซอร์มันยังอยู่แต่มันปรับให้กลายเป็นไม่ได้ห้ามฉาย แต่แบ่งเป็นเรตติ้ง
อืม
ทั่วไป สิบสามบวกสิบห้าบวกสิบแปดบวกยี่สิบบวก ตัวเลขมันคืออายุ
อืม
แล้วมันก็จะมีกรอบ บังคับ ว่าหนังไหนเข้ามาตรฐานให้ทั่วไป หนังไหนเขามีเขียนเป็นข้อๆไปเลยว่าต้องไม่เข้าข่ายดังต่อไปนี้ซึ่งเป็นเป็นรายละเอียดต่ำกว่าอายุยี่สิบ ดูไม่ได้ ต้องมีเงื่อนไขยังไงบ้างต่ำกว่าสิบแปดดูไม่ได้ต่ำกว่าสิบห้า
อืม
สิบสามหรือดูได้ทั่วไปไม่ไม่จำกัดเพศวัยคือ คือเรททั่วไปอันนี้มันเป็นกฎหมายซึ่งจะใช้บังคับเฉพาะ ภาพยนตร์ที่ฉายในโรงภาพยนตร์สาธารณะเท่านั้นนั่นหมายความว่าที่คุณดู Netflix ดู Prime Video ดูดิสนีย์ กองเซ็นเซอร์เขาไปเขาไปทำอะไรหนังไม่ได้ส่วนใหญ่พวกนั้นเขาจะเซ็นเซอร์ตัวเองแต่เมื่อไหร่ที่คุณเอาหนังไปเข้าโรงปั๊บอ่าคราวนี้คุณต้องไปผ่านกองเซ็นเซอร์ของกระทรวงวัฒนธรรม สัดส่วนของกรรมการเนี่ยชุดหนึ่งจะมีเจ็ดคนสี่คนเป็นข้าราชการที่ยัง รับราชการอยู่อีกสามคนเป็นคนนอก หรือข้าราชการที่เกษียณแล้วทีนี้สมาคมสมาพันธ์ภาพยนตร์กับสมาคมผู้กำกับหนังก็เลยผลักดันต่อรองกับทางอำนาจทางรัฐขอเอาคนของเราที่เป็นคนเขียนบทเป็นตากล้องเป็นผู้กำกับหนังเป็นนักแสดงเข้าไปเป็นกรรมการเซ็นเซอร์มันเป็นการเสนอเสนอชื่อแล้วคัดสรรสรรหาแหละอย่างผมเนี่ย
อืม
ถูกสมาคมสมาพันธ์ภาพยนตร์กับสมาคมผู้กำกับส่งเป็นตัวแทนเขาก็เอา
อืม
record ผมไปดูแต่คนที่จะแต่งตั้งผมเนี่ย คือรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมกับบอร์ดของกระทรวง
ครับ
ว่าคุณสมบัติผม qualify ไหมผมถูกคัดเลือก
อืม อืม
เข้าไปแต่ผมไม่ได้เดินไปสมัครกับสมาพันธ์นะว่ากูอยากเป็นเซ็นเซอร์
อืมอืมอืมครับ
การไปนั่งดูหนังอาทิตย์ละสองวันวันละเรื่องไม่ใช่เรื่องเสียหาย
อืม
กรรมการเซ็นเซอร์ณวันนี้มีห้าชุดการให้เรทของแต่ละชุด เป็นเอกเทศสมมติชุด A B C D E หนังที่แต่ละชุดจะได้ดูเนี่ยไม่ใช่กรรมการเซ็นเซอร์กำหนดเจ้าหน้าที่ของกองเซ็นเซอร์เขาจะจัด ตารางการดูกับเรื่อง
อืม
ให้เราเราเลือกไม่ได้กรรมการแต่ละชุดมีเจ็ดคนครบองค์คือสี่ต้องไม่ต่ำกว่าสี่
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ต่ำกว่าสี่กรรมการชุดนั้น ยกโยนไปให้ชุดอื่น
เขาเขาทำงานกันยังไงครับพี่ก็คือพอนัดวันเวลากันเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ดูหนังทั้งเรื่อง
มานั่ง
ในโรง
มานั่งด้วยกันดูกันทั้งหมดเลย
ดูเหมือนดูโรงหนังเลยคุณต้องอยู่คุณต้องเข้าไปดูหนังตั้งแต่เปิดไตเติ้ลจนกระทั่งหนังจบ
อ่า อืม อืม
แล้วออกมาประชุม
อ๋อก็คือหลังจากเสร็จปุ๊บประชุมเลย
ใช่ว่าจะให้เรทอะไรแล้วก็ถกเถียงกัน
อ่า อ๋ อครับ อืมอืม
แล้วถ้ามีมติแล้ว หลักการมันก็คือเราจะถามตัวแทนของหนังว่ามติที่เราให้เนี่ยคุณ happy ไหมพอใจไหม
อืม
เราต้องดูก่อนว่าเขาขออะไรมาอย่างล่าสุดเนี่ยแบดบอยหนังไทยที่จะเข้าเนี่ยเขาขอ rate ทั่วไปเราดูแล้วเราบอกว่าให้ไม่ได้เราให้สิบห้าเขาไม่ happy เราก็เปิดโอกาสให้เขาเข้ามาดีเบตเดี๋ยวนั้นเลยผมเป็นกรรมการเซ็นเซอร์มาสี่ปีนี่เป็นหนังไทยเรื่องแรกที่โปรดิวเซอร์หนังมา ดูแลการเซ็นเซอร์ด้วยตัวเองส่วนใหญ่จะให้เด็ก messenger กับเด็กฝ่ายธุรการมาซึ่งไม่รู้อะไรเลยแล้วตอบอะไรก็ไม่ได้เพราะคุณไม่ใช่ ผู้กำกับหรือผู้อำนวยการสร้าง
อืม
ซึ่งรู้เรื่องทั้งหมดของหนังเรื่องนี้ผ่านการดู Copy A Copy A คือก๊อปที่เขาส่งมาให้กรรมการเซ็นเซอร์ดูเพราะนั้นพอเราบอก
อืม
rate ไปเนี่ยปัญหาของหนังไทยซึ่งเป็นความบกพร่องไม่ใส่ใจไม่รับผิดชอบหนังไทยทุกเรื่องที่ส่งกรรมการเซ็นเซอร์ควรจะมีไม่ อย่างน้อยหนึ่งคนในสามคนนี้มา ถ้าไม่โปรดิวเซอร์ก็ต้อง line producer หรือ director เพราะ ถ้า rate ที่คุณขอคุณไม่ happy เขาเปิดโอกาสให้คุณเข้าไปโต้แย้งและอธิบายได้แล้วมันก็จะมีขั้นตอนว่าถ้าคุณไม่ยอมรับ rate นี้คุณต้องอุทธรณ์ ทีนี้อุทธรณ์เนี่ยถ้าอุทธรณ์เมื่อไหร่มันจะไม่ใช่หน้าที่ของกรรมการเซ็นเซอร์ห้าชุดแล้วมันจะเป็นบอร์ดใหญ่
อื
เขาเรียก National Film Board ซึ่งมีปลัดกระทรวงรัฐมนตรีลงมาเกี่ยวข้องด้วยแล้วโปรแกรมที่คุณวางไว้จะถูกยืดออกไปอย่างน้อยเป็นเดือนแต่ถ้าอย่างที่ผมยกตัวอย่างแบดบอยเนี่ยคุณอยากให้เราพิจารณาใหม่เรามีคำแนะนำให้คุณไปตัด
ม
ฉากนี้ของตรงนี้ตรงนี้ออก แล้วส่งเข้ามาพิจารณาถ้าเขาประนีประนอมกับคำแนะนำของเราหนังเรื่องนั้นส่งกลับมาใหม่จะถูกส่งกลับมาที่กรรมการชุดเดิมแต่ถ้าอุทธรณ์แล้วเนี่ยไม่ใช่กับชุดห้าชุดแล้วไปอีกระดับหนึ่งแล้วแต่ถ้าหนังคุณไม่ฉายในโรงเหรอ
ครับ อืม ๆ ๆ
คุณจะฉายเวอร์ชั่นไหนก็เรื่องของคุณ
หนังที่เข้ามาบ้านเราที่มาฉายทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหนังฝรั่ง หนังชาติไหน หนังไทยเนี่ย ทุกเรื่องต้อง
เฉพาะหนังที่จะลงโรง
ครับ
สาธารณะ
อา ต้อง ต้องมาผ่านกองเซ็นเซอร์ก่อน
ต้องมาผ่านกองเซ็นเซอร์เพื่อให้ rate
อ๋อ
แต่มันก็จะมีจุดอ่อนอยู่ไม่กี่จุดที่ พวกนั้นเขากลัว
อืม
ศาสนาสถาบัน
อืม
แค่นั้นแหละ
ครับอืม
เพราะที่เหลือเนี่ยคุณจะไปด่าพ่อล่อแม่ใครเนี่ยมันมีกฎหมายหมิ่นประมาท
อืม ก็ ก็ไปว่ากันตรงนั้น
ตรงนั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องเซ็นเซอร์สมมติคุณด่าไอ้ตู่เนี่ย
อา อืม
ไอ้ตู่ไหนไม่รู้เนี่ยถ้าไอ้ตู่นั้นสรุปว่าเป็นกูคือคนที่ถูกด่า
อืม
กูฟ้องหมิ่นประมาทมึงไอ้งี้คุณไปไปชดไปฟัดกับไอ้ตู่เองเพราะไอ้ตู่ประเทศนี้แม่งมีตั้งเป็นหมื่นไอ้ตู่ถูกไหมมันอยู่ที่ว่าเนื้อหาคุณน่ะคนดูดูแล้วนึกนึกถึงไอ้ตู่ไหนแค่นั้นเอง
อา อืม ครับ อย่างเคสล่าสุดที่เราเห็นกันในข่าวนะครับ ก็คือหนังเรื่องหุ่นพยนต์ แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาหาทางออกโดยการทำเป็นสองเวอร์ชัน
เขาเลือกที่จะ แบ่งสองเวอร์ชันเพื่อการตลาด
อืม
คือถ้าคุณคุณพยนต์เรทที่บอกว่าบวกยี่สิบการขายตั๋วต้องขอดูบัตรประชาชนหมด
อืม
แล้วถ้ามีการ random โดยเจ้าหน้าที่ของกระทรวงหรือมีคนไปแจ้ง โรงจะโดนปรับสองแสนบาทถ้ามีเด็กต่ำกว่ายี่สิบดูเมื่อไหร่แม้แต่คนเดียว คุณโดนทันทีสองแสนเขาเปลี่ยนชื่อด้วยไงเพราะนั้นเรทมันจะบอกเลยว่าถ้ามึงอยากดูฉบับรุนแรงเลือดกระฉูดมึงไปดูบวกยี่สิบ
อืม
แต่ เด็กดูไม่ได้หรือเรททั่วไปเนี่ยเด็กเล็กดูได้หมด
อืม
แต่เรทสิบสามกับสิบห้าเนี่ย จริงๆอ่ะมันไม่ผิดกฎหมายแต่เขามีคำอธิบายว่าควรจะมีผู้ปกครองไปดูด้วย
อืม
เพื่ออธิบายเด็กว่าไอ้ฉากบางฉากทำไมมันเป็นอย่างนั้นทีนี้โดยธรรมชาติหนังพวกนี้คุณว่าเด็กสิบสามกับสิบห้ามันจะดูไหมล่ะเพราะเด็กสิบสาม สิบห้าถ้ามันจะไปดูหนังสิบห้าเป็นทีนแล้วมันอาจจะไปดูกับเพื่อนแต่สิบสามนี่ผมไม่เชื่อว่ามันไปดูกันโดยไม่มีผู้ใหญ่ไป
อืม อืม
อย่างหุ่นพยนต์เนี่ย เขาไปเจอกรรมการซึ่งเป็นพวก conservative ไอ้นี่ก็ไม่ได้ไอ้นั่นก็ไม่ได้
อืม
อุ้ยพระ เห็นหอยนะอื้อหอย ก็หอยแล้วมันจะเป็นไงก็หอยก็หอยอ่ะ ก็บอกทั่วโลกเขาก็เห็นหอยกันมาดูหนังฝรั่งมันก็เดินเห็นหอยกันแล้วยังไงอ่ะ เขาแค่เห็นหอยเขาก็ช็อกแดกไง
อืม
เขาไม่ได้ดูบริบทของเรื่องว่า เรื่องมันจูงมายังไงนางเอกถึงแก้ผ้าให้คนดูเห็นหอย
อืม อย่างที่เราคุยกันมานะครับ ก็ได้รู้ เรื่องราวของประวัติศาสตร์ทั้งวงการภาพยนตร์ไทยวงการบันเทิงไทยผ่านชีวิตของพี่สนานจิตบางสะพาน ที่อยู่ในวงการนี้มา สี่สิบ กว่าปีได้
สี่ห้าทั้งหมด
สี่สิบห้า โอ้ก็ถือว่ายาวนาน และจริงๆอ่ะยังมีเรื่องราวที่มากกว่านี้อีกเยอะที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนทำหนังทั้งในและนอกวงการ
ผม ผมผมกำลังจะมี รายการลง YouTube
ครับ
ทำเอามันกันเบื้องหลังวงการหนังไทยนี่แหละชื่อรายการคือเรื่องเตี้ยจำแม่นเดี๋ยวรอสักพักกำลังวางผมจะเล่า dark side ของวงการหนังไทย
อืม
ที่มันไม่เคยมีใครเอามาเล่าอ่ะ
ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับ รายการใหม่ของพี่สนานจิตสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่สละเวลามาคุยกันนะครับ
ครับ ครับ ครับยินดีครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่
ไปเลยสวัสดีครับ
นะครับครับ สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ สามารถติดตามหลังกองได้ในหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel Facebook Fanpage แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ และช่วยคอมเมนต์กันมาด้วยว่าอยากให้เราสัมภาษณ์ใคร หรืออยากให้ปรับปรุงทางด้านไหน ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ